สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการสั่งของออนไลน์นะคะ เราอ่ะจะเช็คยังไงว่าร้านค้าที่เราจะไปสั่งอ่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่ได้มีตัวตัวกลางในการขายแบบพวก Lazada Shopee อะไรอย่างเงี้ย เราจะเช็คยังไงนะคะ วันนี้เราเอาเลยเอาเว็บไซต์หนึ่งมาฝากคือแบบดีมาก เพราะว่าเราอ่ะล่าสุดเราเพิ่งโดนมา คือสั่งของไปใน ไอ จี นะคะ สั่งของร้านหนึ่งใน ไอ จี คือร้านเนี้ยยอดฟอลสองแสนกว่า แล้วก็เพื่อนเราอ่ะฟอลอยู่ยี่สิบกว่าคนนะคะ ตอนแรกเราก็คิดว่าเออคงเชื่อถือได้อะไรเงี้ย แต่พอสั่งไปแบบประมาณเดือนนึงอะไรเงี้ยไม่ได้ของ แล้วพอไลน์ไปตามเขาก็อ่านแต่เขาไม่ตอบอะไรเงี้ย ขนาดเราบอกว่าเออตอนแรกเราบอกเขาว่าเออถ้าไม่มีของอะยังไงรบกวนแบบขอเงินคืนนะคะอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ได้สนใจ ขนาดเราบอกว่าเราถ้าเกิดไม่คืนอะเราจะไปดำเนินคดีอะไรเงี้ย ก็ไม่มีการตอบรับใดๆนะคะ จนเรามาเจอเว็บไซต์นี้อะไรอย่างเงี้ย คือเว็บไซต์ blacklistseller dot com นะคะ ยังไงเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ดูตอนท้ายว่าแบบหน้าตาเว็บไซต์เป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะ อันเนี้ยคือดีมากเพราะว่าเราอ่ะเจอเว็บไซต์นี้แล้วเราอ่ะก็ไปโพสต์ในเว็บไซต์นี้นะคะ คือเขาอ่ะในเว็บไซต์นี้จะสามารถตรวจให้เราตรวจสอบก็ได้ว่าเคยมีใครมาโพสต์เอาไว้โพสต์เอาไว้บ้างนะคะ คือถ้าเกิดสมมติว่าเหมือนเราโดนโกงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราอ่ะเอาชื่อของคนเนี้ยไปโพสต์ว่าเนี่ยเราเคยสั่งของจากคนนี้อะไรเงี้ย เราไม่ได้รับของรายละเอียดเป็นอะไร สินค้าเป็นอะไรราคาเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ แล้วเขาก็จะให้เราอ่ะใส่แบบหลักฐานนะคะ แบบส่งไปให้ทางเว็บไซต์อะไรเงี้ยว่าเราอ่ะโดนอะไรอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะเหมือนโพสต์แจ้งเตือนคนอื่นอยู่ในเว็บไซต์นะคะ ก่อนที่เราจะสั่งของอ่ะ ร้านค้าก็จะส่งพวกเลขบัญชีกับชื่อมาให้ใช่ไหมคะ เราสามารถเอามา search ในนี้ได้ว่าแบบอันนี้คือสามารถ search ได้จากเลขบัญชีธนาคาร เบอร์โทรศัพท์ จากชื่อหรือนามสกุล หรือว่าค้นจากเลขบัตรประชาชนก็ได้นะคะ คือแค่มีข้อมูลอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือค้นได้แล้วนะคะ พอเราใส่รายละเอียดไปอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ กดค้นหา ก็คือจะขึ้นมาเลยว่าแบบถ้าเกิดว่าคนนี้เคยโกงใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วแบบคนที่โดนอะมาโพสต์ไว้ก็คือคนมาโพสต์อยู่ในนี้เยอะเหมือนกันนะคะ ว่าแบบคนนี้โกงอะไรเท่าไหร่กี่ครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะขึ้นมาหมดเลยอะไรเงี้ย คือพอเรามาโพสต์ในนี้ค่ะ ในเว็บไซต์นี้ แล้วเราอะแคปไปให้คนขาย ส่งไปให้เขาในไลน์อะไรเงี้ย ส่งไปให้ดูว่าเออเนี่ยเรามาโพสต์ในนี้นะ ว่าแบบคุณโกงเราอะไรเงี้ย คือหลังจากที่ตอนแรกอะขอคืนไม่ได้ จะไปแจ้งดำเนินความแบบดำเนินคดีเขาก็ไม่สนใจนะคะจนเราแคปที่ว่าเรามาโพสต์ในเว็บนี้อะไรเงี้ย โพสต์ให้เขาดูอีกวันหนึ่งตอนกลางคืนนะคะ คือโพสต์ไปตอนกลางคืนใช่ไหมอีกวันหนึ่งตอนเช้าคือได้เงินคืนเลย แล้วเขาอ่ะก็ส่งแบบหลักฐานการโอนเงินคืนมาให้เรา แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดเราอ่ะไม่ไปแจ้งลบในเว็บไซต์เนี้ยค่ะ ภายในแบบสามสิบนาทีเขาจะไปดำเนินคดีกับเรา เราก็แบบเออสงสัยแบบพวกแบบร้านใน ไอ จี อะไรเงี้ยเขาคงจะกลัว กลัวเว็บนี้อะไรอย่างงี้ แต่คือในเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าแบบเราไปลงไว้แล้วเราได้รับเงินคืนอ่ะ เราก็ไปลบโพสต์ได้นะคะ ไปแจ้งแจ้งเข้าไปในเว็บไซต์ว่าเออเราได้รับเงินคืนแล้วนะ เขาก็จะลบประวัติคนนี้ออกไปนะคะ คือมันไม่ได้สามารถ แบบเช็คได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเบื้องต้นในการเช็คว่าเออร้านแบบร้านเนี้ยเคยมีคนโดนหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือก่อนหน้านี้เวลาเราจะสั่งของอะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเช็คยังไง อย่างมากเราก็เอาชื่อร้านไปเช็คแบบในพันทิปว่าเคยมีคนโกงหรือเปล่าแบบร้านนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเขาถ้าคนที่โดนอะไม่ได้มาเขียนเขียนกระทู้ในพันทิปหรือว่าเขียนโพสต์ที่เป็น public อะไรเงี้ยเราก็จะไม่รู้ได้เลยนะคะ แต่ว่าเว็บไซต์เนี้ยเหมือนเป็นตัวช่วยสำหรับแบบลูกค้าที่ซื้อของออนไลน์แบบเรานะคะ เราก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆ ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์บ้างอะไรเงี้ย แบบว่าก่อนสั่งก็ลองเช็คนิดนึงว่าเออเชื่อถือได้ไหมอะไรเงี้ยว่ามีคนเคยโดนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะมา บอกเพื่อนๆใหม่นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ